นเสาร์
วันศุกร์
วันศุกร์ที่ 20 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2500
ชี้ 500 อะไรครับ
568
โอเค
นี่อะไรอะ
อะไร ดอชฎา
ทอชฎา ทอ
ดอ
ดอชฎา รอชฎา รอชฎา รอชฎา
พูดช้า
รอชฎา ดอชฎา
ตอประตัก
ตอประตัก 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 ตอประตัก
ครับ ต่อสี เอ้ย
งอ อู นู
งู
อ งอ อู งู งอ งอ อู งู งอ อู งู งอ งู งู
ถูกแล้ว
งอ งู งู
ครับ
ปอ อู ปู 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 ปอ อู ปู
ทำไมมือเธอมันจังเลย
เอ้า ก็กินไก่ไง ก็เลยมัน
ครับ ต่อเลยครับ
อะไรอะ
ไหน หอไง
ผอ
หอ หอหีบอะ
หอ หออูถู
หออูหู
หออูหู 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 ออหูหู ดอ
คอ
คอ อู คู
ถูกต้อง
งอ อู งู
ครับ
ชอ อู งู
ชู
ชอ อู ชู
ครับ
ดอ อู ดู
ครับ
ชื่อเด็กชายคุณอานนท์ กำขาว
ชั้นอนุบาล
ชั้นอนุบาลนครพนม
ชั้นอนุบาล 3
อ๋อ ชั้นอนุบาล 3/1
ครับ
โรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลนครพนม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เยี่ยม